สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่รายการ Apple Story นะคะ เราอยู่กันที่
ที่เต็นท์กฤษฎากู๊ดคาร์ครับ
กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้จะให้พี่หนุ่มมาแนะนำเกี่ยวกับรถ PPV นะคะว่าตัวไหนที่ตอบโจทย์ลูกค้าหรือว่าตัวไหนมีข้อดีข้อด้อยตรงไหนพี่หนุ่มแนะนำได้เลยค่ะ
ครับ ได้เลยครับพี่เปิ้ล ได้เลยครับ ตามมาเลยครับ
มีวันนี้มีตัวไหนให้แนะนำบ้างจะมาถามแทนลูกค้านะว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้รถไปใช้สักคัน
ครับผม ครับ
ช่วงสงกรานต์เนี่ยจะดูเป็น
ครับ
PPV เนี่ยอธิบายแต่ละตัวให้ฟังหน่อยว่าเช่นมีตัวไหนบ้าง
โอเค ได้เลยครับ ผมก็จะมาแนะนำใน3รุ่นหลักๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มกันจากรุ่นแรกกันก่อนเลยครับสำหรับ
ค่ะ
Toyota Fortuner All New Fortuner นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายพี่เปิ้ล เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าอะไรการเขาเรียกว่าการขายหรือว่ายอดขายนี่คืออันดับหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ของรถตัวนี้
ถูกต้องครับ แล้วก็ด้วย Marketing ของToyota ด้วยที่ว่ามีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ
ค่ะ
ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจในแบรนด์ของเขามายาวนาน
อ๋องั้นถามนิดนึงตัวนี้ก็
ใช่
Fortuner
ครับ
ตัวนี้ก็ Fortuner
ครับ
ความต่างตรงไหน
อ๋อ ตัวนี้จะเป็น All New แล้วครับ Fortuner เป็นโฉมใหม่แล้ว
หน้าคือออมหน้าตัวใหม่ภาษาเขาเรียกหน้าตัวใหม่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวปีก่อนที่จะ
ประมาณ 10 13 14
เปลี่ยนโฉมมาเป็นนี้ ใช่ครับ มันก็จะ
แต่คันนี้จะเป็น D4D
D4D ใช่ แต่ส่วนคันนี้เนี่ยที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยจะเป็นเครื่องเบนซิน
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในตัวของเขาเนี่ยมันจะมีทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล
เบนซินดีเซลขับ 4ขับ 2
ครับ ขับ 4 ขับ 2 ใช่ครับผมก็ไอเรื่องขับ 4 ขับ 2 เนี่ยบอกกันนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองรถแนวนี้อยู่
ค่ะ
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเราซื้อขับ 2 ไปเนี่ยตอบโจทย์ตัวเราหรือเปล่า ซื้อขับ 4 ตอบโจทย์ตัวเราหรือเปล่าบางคนอาจจะบ้า
ตอบโจทย์หรือเปล่า
option ซื้อบัตรท็อปไปเลยเป็น 4 wheel drive
อ๋อ ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไรบางทีก็ใช้ไม่เป็นไม่รู้ด้วย 4กับ2 คืออะไร
ถูกต้องครับใช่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 คือมัน
วันนี้พี่หนุ่มก็เลยจะมาตอบให้งั้นพอพี่หนุ่มพาดูข้างในนิดนึงเป็นยังไงบ้าง
อ่า ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวเชิญเลย
โอ้โหภายในสวยนะสีสวย
เป็นไงครับภาย ในนี่ไม่เหมือนกับข้างนอกใช่ไหมฮะ
ไม่เหมือนสวยมากค่ะ
เหมือนกับรถหรูคันหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ภายในนี่เขาทำออกแบบมาได้ดีมากสำหรับโตโยต้านะครับ
แต่ว่าสีภายในเนี่ยบางทีก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสีนี้สีดำก็มีที่เห็นสีครีมก็มี
ใช่ครับ สีดำก็มี ถูกต้องครับ
อ๋ออยู่ที่ว่าตอนที่ออกป้ายแดงมาแล้วเราเลือกแบบไหน
ใช่ ใช่ครับ
โอเคแล้วราคาก็อยู่ประมาณไม่เกินล้าน
ราวๆนี้โฉมนี้ ไม่เกินล้านใช่ครับฮะ
ไม่เกินล้านนะคะแล้วฟังก์ชันตัวอื่นล่ะคะจะแนะนำยังไงดี
ผมขอเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันพวงมาลัย multifunction ตัวนี้ก็จะสามารถควบคุม control อะไรได้ทุกอย่างที่พวงมาลัยได้เลย สั่งการ
มีทีวีไหม
ตัวนี้จะมีจอตรงนี้ฮะแล้วก็จอตรงกลางเนี่ยเราสามารถไปติดเพิ่มได้ใช่เป็น
ติดเพิ่มได้ อ๋อ สามารถติดเพิ่มได้โอเค
option เสริม
ก็คือมีเบาะ3แถวนะคะ
ใช่พี่กว้างขวางมาก เบาะพับได้ 6 40 60 40 นะครับ
อันนี้ก็เป็น กว้างอยู่นะแล้วก็สามารถวางของกระเป๋าเดินทางใบเล็กได้อีก 2-3 ใบ
ใช่ครับกว้างมาก ได้อีกครับ ใบใหญ่ก็ได้ประมาณสักสองใบก็ได้อยู่พี่
2ใบ
ใช่ ถุงก๊อฟก็ได้ประมาณ3ใบ
สำหรับถ้าเกิดเราพับเบาะแถว3มาเราวางถุงกอล์ฟได้ถึง3ใบสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เดินทางไปต่างจังหวัดจะไปตีกอล์ฟ
ครับ ครับใช่ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ขออนุญาตขึ้น
ขอเชิญเลยครับ เนี่ยเป็นไงพี่เปิ้ลนั่งแล้วเป็นไงครับรู้สึกสบายไหมครับ
โอเคแล้วนี้ก็มีโหนั่งสบายนะ แต่จริงๆก็เป็นคนชอบดีตรงไหนรู้ป่ะมีแอร์
มีแอร์ด้วยใช่ครับ
ถ้าเป็นรุ่นสมัยก่อนนู้นประมาณร้อนคือจะร้อนอ่ะ
จะไม่มีแอร์หลังจะไม่มีแอร์หลังใช่จะต้องอาศัยแอร์จากด้านหน้าอย่างเดียว
อ๋อ
ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับผม
ถือว่าโอเค แต่ลูกค้าเนี่ยเวลาโทรมาเนี่ยเขาจะถามก่อนเลยว่าพี่จะซื้อรถคันนึงเนี่ย
ครับ ครับ
รถ PPV
ครับ
อันนี้ก็ชอบเพื่อนก็แนะนำอีซูซุตอบไม่ได้ก็เลยเวลาลูกค้าโทรมาก็จะบอกเอาที่เราชอบแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีจุดดีและจุดด้อยต่างกันเอาที่ตอบการใช้งานของแต่ละคนดีกว่า
ถูกต้องฮะ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่เลยในเรื่องของ service ผมเสริมนิดนึงพี่เปิ้ล ถ้าเราเอาราคาค่า service เนี่ยของแต่ละแบรนด์เนี่ยมาถัวเฉลี่ยกันเนี่ย
ค่ะ มันห่างกันนิดหน่อย
กันไม่ต่างกันนิดหน่อยนิดหน่อยคืออย่าไปคิดอะไรตรงนี้เลย
ทีก็เป็นทีก็หลักร้อย
ใช่ครับอย่าไปคิดอะไรตรงนี้เลยผมอยากให้ทุกท่านน่ะที่กำลัง
ค่ะ
คิดแบบนั้นน่ะหันมาคิดใหม่แบบที่พี่เปิ้ลบอกเมื่อสักครู่นะมันจะทำให้ท่านน่ะใช้รถอย่างสบายใจขั้นต่อไปใกล้ๆเลยอันนี้ก็จะเปรียบเสมือนกับเป็นคู่ชกมวยคู่เอกเลย
ใกล้ๆเลย คู่เอกของเขาเลยเพราะว่าเป็นแบรนด์ดั้งเดิมอันนี้
คู่เอกเลย
Isuzu
ดู X
X
ครับผมก็เป็นตัวใหม่แล้ว
โอเค มันจะมีอันนึง Mu 7
Mu 7ก็จะเป็นโฉมก่อนหน้านี้พี่
โฉมก่อนหน้านี้แต่ body เหมือนกัน
ก็คล้ายๆกับ Fortune คล้ายๆกับ Fortuner อย่างเงี้ยฮะตัว
อ๋อแต่หลักๆเห็นเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยอย่าง
นะฮะ อืม
Mu X
ครับ
Fortuner
ครับ
หรือไม่กระทั่ง Pajero
ครับ
อันนี้คือเป็นกระบะ
ใช่ครับพี่
เพราะฉะนั้นการขับขี่เนี่ยมันจะไม่เหมือน SUV ถูกไหมคะมันก็จะเป็นกระบะที่สามารถบรรทุกคนได้มากกว่ารถกระบะทั่วไป4ประตูอย่างนี้
ครับถูกต้องครับ ครับ ครับ ถูกต้องครับพี่อ่ะอย่างนั้นเสริมนิดนึงเมื่อกี้พี่เปิ้ลพูดถึงเรื่องคำว่า PPV
ค่ะ
และ SUV
คนเนี่ยจะเข้าใจแค่ว่า SUV
ถูกต้องครับใช่ คือพอคนเห็นรูปทรงแบบนี้พี่เปิ้ล
SUV ก่อนเลย
SUV แล้วชัวร์เลยคุณเข้าใจผิดนะครับ
ค่ะ
สำหรับรถพวกนี้เนี่ย Isuzu Mu X Toyota Fortuner หรือแม้กระทั่ง Mitsubishi Pajero นะครับพวกนี้เป็น PPV ทั้งหมด
PPV โอเคคำว่า
ใช่
PPV ย่อมาจากไทยๆเลยกระบะดัดแปลง
กระบะดัดแปลงโอเคเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านกระบะดัดแปลงนะครับ
ใช่
ก็คือพื้นฐานเนี่ยช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยก็จะยังเป็นพื้นฐานของรถกระบะอยู่ นะครับ
ค่ะ
แต่เพียงอาจจะมาเสริมในเรื่องของความนุ่มนวลเข้ามาหน่อย
โอเคค่ะ
จำนวนที่นั่งเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นกระบะที่เป็นเต็มคัน
อือฮึ
นะครับไม่ใช่ว่าเป็นแค่ครึ่งคัน
ครึ่งคัน
นะครับเนี่ยแหละครับคือเขาถึงเรียกว่า PPV แต่ส่วน SUV เนี่ยช่วงล่างพื้นฐานก็จะมาจากพวกรถยนต์
เก๋ง
รถเก๋งอะไรพวกนี้พี่เปิ้ล
เก๋งโอเค แต่ว่าเป็น SUV ที่สามารถนั่งใช้ในครอบครัวได้นั่นคือ SUV
อะไรเงี้ย ใช้ได้ครอบครัวได้ใช่แต่ถ้า
งั้นเราเข้ามาดู
ได้ภายในได้เลย
ว่าข้างในต้องบอกด้วยนะว่า Fortuner กับ Mu X ต่างกันตรงไหน
ได้ครับพี่
พอเราเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยความต่างของพี่เปิ้ลเนี่ยคือ
ครับ ครับผม
อันนี้มันจะสูงกว่าปะ
นิดนึงครับพี่เปิ้ล
รู้สึกว่าอันนี้คือเราแค่ก้าว
ถูกต้องครับ
อันนี้ได้ขนาดพี่ตัวไม่สูงนะแต่นั้นรู้สึกว่าเราต้องปีนนิดนึง
ครับ ครับ
ด้วยความที่ว่ารถคันนี้จะความเตี้ยจะเตี้ยกว่าอันนู้น
อา จจะเตี้ยกว่านิดนึงอาจจะเป็นที่สเปคล้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ย
ฮะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ล้อแม็กแล้วก็ยางที่เขาใส่ให้เนี่ยอาจจะไซส์ไม่เท่ากันพี่เปิ้ล
ค่ะ โดยรวมก็แต่คันนี้มีทีวีซึ่งทีวีเราไม่ได้ต้องคิด
นะครับ มีทีวี ใช่
มันสามารถซื้อมาใส่ได้
ใช่ถูกต้องเราไปใส่ข้างนอกก็ได้อะไรก็ได้
แต่ที่ดูแล้วนะคันต่างอย่างมันแอร์
ครับ ครับ
ไอคัน Fortuner เนี่ยมันจะเป็นแอร์
เป็นแบบว่าแอร์ลาวใช่
ราวเป็นเส้นๆซึ่งการส่องมันจะความเย็นมันจะเย็นกว่าแอร์กลมๆนี้กว่าเดี๋ยวน้องเดี๋ยวลองดูว่าแอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
อ่า เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
อันนี้มันจะเป็นแบบนี้
ครับ
พี่ว่ามันแอร์มันจะออกน้อยกว่าป่ะ
คืออย่างนี้ฮะ ผมว่า Isuzu ที่เขาออกแบบมาอย่างนี้เนี่ยผมว่าเขาเอาในแนวยุโรปมาเข้ามาผสมผสานนิดหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะ
นี่
ถ้าเราสังเกตกันนะครับคนที่เล่นรถเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าเราเล่นรถยุโรปเนี่ยแอร์จะออกแนวประมาณนี้
อ๋ออันนี้มันหมุนได้ตามทิศทาง
ครับเพื่อหมุนได้ทิศทางปรับทิศทางได้นะครับข้างแยกอิสระ
โอเค แล้วก็สามารถปรับ
ปรับ
แอร์ได้ตรงนี้เลยจากข้างหลัง
ปรับความ ปรับความแรงแอร์ได้
ซึ่ง Fortuner ไม่ได้ Fortuner เขาต้องเปิดจากข้างหน้าและส่องมาจากข้างหลัง
ไม่มี ข้างหน้า ถูกต้องครับ
Fortuner เขาจะปรับจากคนขับลงมาให้แต่อันนี้เราสามารถปรับถ้าเราหนาวเราก็ปรับเบาไม่จำเป็นต้องอิงจากแอร์ด้านหน้า
ต้องปรับข้างหน้า ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ข้างหน้าถูกต้องครับพี่เปิ้ล
และอีกข้อหนึ่งที่ต่างกันก็คือ
อืม
ไอ้นี่ลำโพงหรือเปล่า
ลำโพงใช่ครับ
อ๋อมันมาตรงนี้เลย
คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบ surround
อือฮึ
ที่ Isuzu เขาใส่มาให้นะครับ แต่ว่า Fortuner ไม่มี
ไม่มีแต่ที่ต่างกันอะถ้าลูกค้าอยากรู้ความต่างพี่ว่ามันน่าจะต่างตรงเบาะด้านหลัง
อ่า ครับ อ่า
อ๋ออันนี้จะนั่งได้สองที่
สองที่ใช่ครับ
ถ้าเขาจะแยกออกมาเลยว่าเป็นเบาะ1 2
สองใช่โดยมีคอนโซลกลางตรงนี้คั่นอยู่
อ๋อแต่ถ้าเป็น Fortuner เด็กๆนั่งได้
แถวเต็มใช่
เสียบเด็กไปอีกคนหนึ่ง
ได้
แต่นี้ถ้าเกิดนั่งได้ไหมนั่งได้แต่คุณต้องเอาเบาะเอาผู้ใหญ่หมอนมาวางอ่ะ
เอา หมอนมาวางรองใช่ครับ
ก็คือความต่างตรงนี้ลูกค้าที่จะเลือกระหว่าง
ใช่ครับ
Fortuner กับ Isuzu Mu X ก็ต้องพิจารณาดูว่าตอบโจทย์แบบไหน
อ่า ต้องพิจารณาดูใช่ใช่
แล้วก็อีกข้อนึงก็คือไอ้ตัวเก็บของด้านหลังเนี่ยพอเราเอาเบาะแถว3เนี่ยวางลงไปเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้รู้สึกว่าจะเก็บของได้น้อยกว่า
เดี๋ยวผมลองเปิดดูไหม
ได้
จะได้เห็นภาพชัดเจนโอเคเห็นไหมครับ
น้อยกว่าเหลือแค่นี้
แต่ถ้าในลักษณะของ Fortuner เนี่ยถ้าไม่ได้เอาเบาะพับลงเนี่ย พื้นที่สัมภาระตรงนี้มันยังมีมากอยู่
มากกว่า
ยังมีมากอยู่นะครับตอนนี้
คนถึงสามารถถ้าไปแบบว่า2คนเบาๆ
ครับ
เขาก็จะใช้กระเป๋าใบเล็ก
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดว่าไปหลายวันอย่างเช่นไปเชียงใหม่อ่ะ
ครับ
มันต้องไปประมาณ 4-5 วันแล้วคนก็ถึงชอบไปทำแหลกข้างบน
ครับ ถูกต้องครับพี่
แล้วก็เก็บกระเป๋าเดินทางไว้อันนี้คือเป็นการ
ใช่ใช่ใช่
save ที่นั่ง
save ที่นั่ง
ไม่ต้องให้ของมาเนี่ยมาลุงลังแถวห้องในห้องโดยสาร
มา มาลงรังตรงนี้ใช่ ถูกต้องเราพับเบาะลงไปแล้วเนี่ยพื้นที่เนี่ยก็พอๆกัน
กว้าง พอๆกัน
พอๆกับคู่แข่งเขาเลย
ค่ะอันงั้นเดี๋ยวเราไปดู
ไปดูปาเจโร่บ้าง
ปาเจโร่กันโอเค
สวยงาม
อันนี้ก็ปีไล่กันเหมือนกัน
ปีไล่กันเหมือนกันครับ
โอ้โหดูความหรูหราอันนี้พี่นึกว่ามันเปรียบประหนึ่งแบบว่าขับคัมรี่กับ
ใช่ไหมฮะ อ่า
BMW
ครับ
หรือเปล่า
นี่ครับ
อ๋ออันนี้ไล่ๆกันเราไล่อันนี้เราไล่จากข้างหลังก่อนอ่ะ
ไล่จากข้างหลังบ้างอันนี้เป็นมิซูปาเจโร่แล้วนะ
อันนี้เนื้อที่ ใช่เนื้อที่เนี่ยรู้สึกว่าพอกับ MU-X
พอกัน
ไอ้ตรงนี้
ใช่ใช่
จะสองแบรนด์นี้ด้านหลังเนี่ยจะเท่ากันรู้สึกเท่ากัน
เท่ากัน ใช่
ส่วนตอนนี้อ่ะเรามาดูข้างในกัน
ครับ พอๆกันนะพี่เปิ้ล
พอๆกันไม่มีความต่างอะไร
ใช่อ
ไอ้ตรงแถว2เนี่ยไม่ต่างอะไรกันเลย
ยู่ที่ option แล้วทีนี้
แอร์ก็ ต่างกันแอร์ตัวนี้จะเหมือนของ Fortuner เพราะว่า
ใช่
Fortuner แอร์ตรงแถว2เนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงนี้
ครับ
จะต่างกับ Mu X Mu X เนี่ยจะเป็นกลมๆอย่างที่พี่หนุ่มบอกใช่
กลมๆ บิดได้ซ้ายขวา
แล้วก็สามารถปรับตัวนี้ปร
180 ใช่ปรับัอุณหภูมิ
บแอร์จากตรงนี้ได้
ปรับความแรงความแรงลมแอร์
อ๋อโอเค คนแถว2 3สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ตามที่คุณนั่งแล้วคุณคิดว่าคุณหนาวคุณร้อนอะไรคุณปรับได้ปกติ
อ่าฮะได้
ไม่ต้องอิงเหมือน Fortuner Fortuner เนี่ยจะมาปรับที่ข้างหน้า
ใช่ ที่ข้างหน้าอย่างเดียว
อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ
ใช่ใช่
พับเบาะอันนี้พับเบาะเหมือน
เหมือนกันทุกอย่างครับสามแบรนด์นี้นะครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
Mu X อันนี้คือ
ลูกค้าแล้วเนี่ยยังเบาะหลังเห็นไหมพี่เปิ้ลที่เมื่อกี้เราเพิ่งพูดกันสักครู่เนี่ยเขาจะไม่มีขั้นตรงกลาง
อ๋อ เขาจะไม่มีขั้นก็นั่งได้แต่ว่าถ้า
ไม่มีคอนโซลกลาง
Fortuner เนี่ยเขาจะเรียงแบบแถวตรง เบาะเนี่ยจะเป็นอันเดียว
เบาะเต็มแถวยาวเลย
เวลานั่งคนกลางนั่งเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าเอาง่ายๆเจ็บก้นอ่ะ
อืม ถูกต้องครับใช่
แต่อันเนี้ยจะไม่มีคอนโซลกลาง
ใช่ครับพี่
Mu X จะมีคอนโซลกลาง Fortuner แถว3จะยาวเลย
ครับ ยาวเลยถูกต้องครับ
อันนี้คือโจทย์ของเขาและข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง
คือ
นี่
อ๋อ
นะแถว 3เนี่ยพอเวลานั่งปุ๊บเนี่ยมันเหมือนขาเนี่ยคุณจะไม่มี
อืม ก็จะลอย
จะลอย
เดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดู
มันก็ จะไม่เมื่อยหน่อย
เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยนั่งลำบากหน่อยนะครับ อ๋อเนี่ยครับ
เนี่ย
เนี่ยมันจะอยู่ในท่าคุดคู้
ใช่พี่หนุ่มสูงเท่าไหร่
ใช่ไหมฮะ 172
ตีไป100ผู้ชายสูง160 อัพไปจนถึงอะไรก็ว่าไปเนี่ยเวลานั่งเนี่ยขาคุณเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับนั่งเก้าอี้เก้าอี้ขาเนี่ยมันจะลงเบาะ
อ่า ฮะ ถูกต้องครับพี่ ถูกต้อง
แต่นี่คือเหมือนต้องชัน
ใช่ครับ
ถามว่าเมื่อยไหมถ้าไประยะ
เมื่อยครับ
2-3 ชั่วโมงเนี่ยตอบตรงๆว่าเมื่อย
แต่ผมว่าเขาดีไซน์ออกมาตรงนี้เพื่ออะไรรู้ไหมพี่เปิ้ล
ทำไมคะ
พอเราพับเบาะขึ้นมาแล้วเนี่ยมันอาจจะได้พื้นที่ข้างหลังเพิ่มขึ้น
อ๋อเพราะว่ามันไม่ต้องต่างมันไม่มีระดับของมันแต่ข้างในนี้สวยอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ สวยสวยสวยครับคือ
เอ้ยอันนี้สวยคอนโซล
คอนโซล
แล้วก็ตรงเกียร์เนี่ยระหว่างเกียร์เนี่ยสวย
ครับ นะฮะมีระบบเบรกไฟฟ้าด้วยนะครับ
ดูทันสมัย เมื่อกี้เราลืมดูไปอันนี้มีช่องวางแก้ว
อ่า
ซึ่ง Fortuner เขาก็มีอยู่ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิด
มีตรงนี้ตรงนี้ก็มีครับจะเป็น
มีตรงนี้
แนวยาว
เพราะเดี๋ยวนี้คนเนี่ยไปปั๊มเนี่ยไม่ได้แก้วเดียวนะ
อ่า ครับถูกต้อง
หลายแก้ววาง
ถูกต้องครับพี่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นบางทีแก้วคนหนึ่ง 2-3 แก้วก็มีนะ
สองสามแก้วใช่ นะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละบุคคล
อ่า
เล่าเลิกอันนะ
เราเร็วก็ว่าอีกอย่างหนึ่ง
ป่าเราพี่เป็นคนขวดเยอะแก้วเยอะ
นะครับ ตัวนี้ก็มีจอด้วยนะพี่เปิ้ล
อันนี้ก็มีจอ
ใช่แต่ Fortuner ไม่มีแต่อย่างพี่เปิ้ลบอกว่าตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันเป็น option ที่เราสามารถไปเสริมได้ข้างนอก
ไม่มี มัน ไม่ซีเรียสใช่มันใช่ อันนี้เราก็ไปอยู่ตรงรูปทรงภายนอกแล้วว่าชอบตรงไหนแต่ว่าทุกคนเนี่ยเราจะบอกก่อนเลยว่าเมื่อกี้ที่เราแนะนำไปเนี่ยเราดูคันนี้
นะครับ อ่าดูรูปทรง นะฮะ ครับ
ปาเจโร่สีขาวถูกไหม
ครับ ครับ
Fortuner สีขาว
ครับ
เรามาดู MU-X สีดำ
ครับ
คนเนี่ยจะมองภาพแล้วเวลาสีดำกับสีขาวเนี่ยเวลามองเนี่ย
ครับ
จะต่างกัน
ใช่ถูกต้อง
เขาจะมองว่าสีดำเนี่ยมันจะดูเล็ก ด้วยสีของมันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะมันเป็นปกติแล้วเหมือนกับเสื้อสีขาว
ถูกต้อง ครับ ครับ
กับเสื้อสีดำ
ครับ
อันนี้จะบอกให้ลูกค้าเขาเข้าใจก่อนไม่ใช่เข้ามาดูเฮ้ยทำไมภายในมันเล็กหรือแบบ
อืมอืม
ดูไม่น่ามองแต่ด้วยที่ว่าวันนี้เรา
ครับ
MU-X เราไม่มีสีขาวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคือขนาดเนี่ยเท่ากัน
อืม เท่ากัน
อยู่ที่ฟังก์ชันภายในที่เมื่อกี้อธิบายกันไป
ใช่ครับใช่ครับคือรถ3แบรนด์นี้นะฮะมันจัดอยู่ใน
นะคะ
segment เดียวกัน
อ่าฮะ
นะครับความกว้างความยาวมิติล้ออะไรพวกนี้เนี่ยจะไม่ต่างกันมากมายต่างกันแค่
อืม อือฮึ นิดเดียวใช่และโดยหลักๆที่ลูกค้าถามกี่กิโลลิตร
มิลลิเมตร นะครับ ครับ อย่าง Isuzu เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเวลาเขาทดสอบเนี่ยเขาจะไม่เปิดแอร์เลยนะพี่ เขาจะไม่เปิดแอร์วิ่งเลย
ถึง 12 ไหม
นะเกินอยู่แล้วพี่
อันนี้คือทดสอบต้องบอกว่าระหว่างทดสอบเนี่ยรถต้องโล่ง
ถูกต้อง
คุณจะเอามาเปรียบไม่ได้และอยู่ที่การขับขี่ของแต่ละคนบางคนเหยียบมากเหยียบน้อยเท้าหนักเท้าไม่หนัก
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับพี่เปิ้ล
คำถามต่อไปลูกค้าจะออกรถแล้วต้องใช้เงินดาวเท่าไหร่
คือ ครับ จริงๆเงินดาวน์เนี่ยไม่มีปัญหาเลยสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ
อ่าฮะ
สามารถที่จะเดินเข้ามาแล้วก็ฟรีดาวน์ได้เลย
เต็นท์กฤษฎาเราบอกได้เลยว่าเราเป็นเต็นท์เนี่ยที่เปิดมานานเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นลูกค้าที่เป็นเกรดพรีเมียม
ครับใช่ ครับ
สำหรับไฟแนนซ์ต่างๆเขาก็จะลูกค้าที่มาซื้อที่เนี่ยอภิสิทธิ์คือ
ใช่
อาจจะมีเป็นเครดิตที่แย่นิดหน่อยหรืออะไรเงี้ยเราสามารถช่วยลูกค้าได้
อืม ช่วยลูกค้าได้
ระดับหนึ่ง
อารมณ์อร่วยกันได้อะไรนู่นนี่
เซลล์น่ารัก
เซลล์น่ารัก
เจ้าของน่ารัก
เจ้าของดูสวยงามตลอดเวลาดูเป็นเจ้าหญิง
Okay.
หาวเลยมือกล้องหาว
แบบ
คือพูดง่ายๆเราดีทุกอย่างเลย
ดีทุกอย่างดีทุกอย่างคือหลายคนบอกว่าอุ้ยดีจริงเหรอก็เพราะว่าคุณยังไม่เคยเข้ามาคุยกับเรา
เนาะ ใช่ลองเข้ามา
ยังไม่เคยเข้ามาดูรถกับเรานะครับคืออย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะครับที่ว่าก่อนจะทำกับพี่เปิ้ลคลิปนี้ก็บอกลูกค้าตลอดว่าบางทีเรายังไม่เป็นลูกค้ากันก่อน
อืม อืม
ก็ได้
ใช่ใช่เรามาคุยกันก่อน
คือเข้ามาคุยกันก่อนมานั่งกินกาแฟกันมาชมรถก่อนนะครับให้ความมั่นใจได้เลยแล้วก็ผมพูดทุกครั้งนะครับเวลาไม่ว่าจะไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับจน
อืม พี่หนุ่มโกหกหมดเลย
โอ้โหพี่เปิ้ลรู้ได้ไงเนี่ยไปเฉลยเขาซะงั้นไม่ใช่นะครับก็คือผมบอกแล้วว่าเต็นท์
ไม่ใช่
Kitsadagoodcar ของเราเนี่ยนะครับได้รางวัลผู้ประกอบการผู้ค้ารถยนต์มือสองยอดเยี่ยมปี 2019 นะฮะแล้วเราก็ได้มา
ใช่เพิ่งได้มา แล้วก็ได้ติดกันมาหลายปีใช่ค่ะ
ได้กันติดๆมาหลายปีเลยนะครับก็อีกอย่างก็ยังมีสคบสมาคมคุ้มครองผู้บริโภค
อันนี้คือเป็นการการันตีลูกค้าการันตีเต็นท์เราเนี่ยเป็นเต็นท์ที่โอเค
ดูแล ใช่ ใช่ครับนะครับ
ส่วนวันนี้ก็เข้าใจแล้วตัวพี่เองพี่ก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็คือเชื่อไหมปกติเนี่ยหลังๆไม่เคยเข้ามาดูรถแต่ละคันเลยของแต่วันนี้ดีมากเลยก็คือบันหนึ่งได้เข้ามาดูเหมือนลูกค้าเลยแล้ววันนี้ถ้าลูกค้าเนี่ยหารถไปเที่ยว
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับพี่เปิ้ล
สงกรานต์ที่จะกลับไปหาครอบครัว
ครับ นี่เลยครับ
มาออกรถเลย
ครับ
มีเยอะมากเลยตอนนี้ PPV ของเรามีประมาณนู่นไปถึงนู่นเลยนะคะ
เกือบ
50-60 คัน
50-60 คัน
วันนี้เข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
ออกรถภายใน
มีนาคมนี้
มีนาคมนี้แถมอะไรเดี๋ยวเราไปดูใต้คลิปหรือว่าดูโปรโมชั่นแต่ละเดือนของทางกฤษฎา
เดี๋ยวเราจะแปะไว้ นะครับ ใช่ใช่
มีเยอะแน่นอนนะคะอยากให้ลูกค้าเข้ามาเลือกชมกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากเลยที่ให้ข้อมูล
ครับ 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 ได้ขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยครับผม
แล้วก็ให้ลูกค้าแม้กระทั่งตัวพี่เปิ้ลก็เข้าใจมากขึ้น
ครับเดี๋ยวผมขอฝากท้ายคลิปไว้นิดหนึ่งสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อ
ค่ะ
PPV ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner Isuzu Mu X
อืม
Mitsubishi Pajero 3 แบรนด์นี้นะครับ
ค่ะ
ขอให้ยึดหลักตัวของท่านเป็นหลัก
วันนี้ใครดูคลิปนี้พี่ให้ค่าน้ำมันไปเลย 2,000 บาท
โอ้โหรีบเลยนะครับ
ต่อ 1คันนะคะแต่ถ้าเกิดให้คันนี้เอาคันนี้คันนี้คือชอบสีขาว
ครับครับ
คุณเอาส่วนลดไปเลยเท่าไหร่ดีอะอยากให้ลูกค้า
เท่าไหร่ดีพี่เปิ้ลเท่าไหร่ดี
ส่วนลดคันนี้พี่ให้10,000เลยอะ
โอ้
คันนี้นะคะ
รีบเลยนะครับ
10,000 บาทเลยนะอ่ะ3 คันนี้เลยเอาไปเลยคันละ10,000นะคะกะน้ำมันต่างหากอีก 2,000 2,000 นี่คือเป็นรถ
รีบเลยนะครับ คันละหมื่น 2,000
PPV ทุกรุ่นเลย
ครับ ทุกรุ่นเลยนะพี่เปิ้ลโอเค
นะคะ อันนี้เราให้ลูกค้าเลยนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงเมื่อไหร่พี่เปิ้ล
ก็ตั้งแต่วันนี้เลยวันนี้เราอัดคลิปวันที่ 19 จนถึงก่อน
19 สิ้นเดือน หรือยังไง
สงกรานต์เลย
อ๋อจน
ก่อนสงกรานต์ก็คือเราจะปิดสงกรานต์13 14 ซึ่งเป็นการที่ลูกค้าต้องไปเที่ยวเนี่ยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 12 ยังไงวันนี้ทางพี่เปิ้ลนะคะจากกฤษดาแล้วก็พี่หนุ่มนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ
ครับ วัน12 เมษา ครับ ครับและผมหนุ่มครับผมครับ ครับ ครับกดไลค์กดแชร์เยอะกันนะคร
ค่ะขอบคุณค่ะใช่ใช่ค่ะ
ั บอย่าลืมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ